ครับวันนี้จะมาเป็นชาวประมงที่จอมเทียนหนึ่งวันนะครับ มาช่วยพี่เขาเลาะตาข่ายนะครับ ตัดโบราณนะครับผม ไป บ๊ายบาย
สวัสดีเพื่อนๆและซีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้ากบจะขอรีวิวตลาดประมงพื้นบ้านนะครับที่หาดจอมเทียนพัทยานะครับ สำหรับตลาดประมงพื้นบ้านแห่งนี้นะครับชาวประมงท้องถิ่นนะครับจะออกเรือหากุ้งหอยปูปลาหมึกสดมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงเช้านะครับ สำหรับเรื่องราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับ ในวันนี้น้ากบมาถึงตลาดค่อนข้างสายเลยนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเหลืออะไรให้น้ากบเลือกซื้อบ้างครับ ก็ตามมาดูด้วยกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เดินมาถึงร้านที่หนึ่งร้านที่สองและร้านที่สามนะครับตอนนี้ขายจนหมดเกลี้ยงไม่เหลืออะไรแล้วเลยนะครับ ครับมาถึงร้านที่สี่นะครับก็ขายเกลี้ยงเหมือนกันนะครับก็มาถึงร้านที่ห้านะครับก็ตอนนี้เหลือแค่หอยทะเลเท่านั้นนะครับ ครับสำหรับร้านที่หกนะครับก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับมาดูร้านที่เจ็ดนะครับมีไทยมุงอยู่นะครับมาดูสิครับว่าจะมีอะไรให้เราเลือกซื้อกันบ้างนะครับ สรุปร้านที่เจ็ดนะครับก็ไม่มีอะไรเหลือนะครับก็มีแต่เปลือกหอยสวยงามนะครับมาจัดจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวนะครับ สำหรับร้านที่แปดก็ขายเกลี้ยงเหมือนกันนะครับร้านที่เก้าก็ไม่มีอะไรให้เลือกซื้อแล้วนะครับ มาถึงร้านที่สิบนะครับก็ยังคงเหลือปลาหมึกกระดองนะครับให้เราเลือกซื้อกันอยู่นะครับ แต่ตัวใหญ่นะครับก็เลยไม่กล้ารับประทานนะครับ มาถึงที่ร้าน สิบและสิบเอ็ดนะครับก็มีปลาหมึกกระดองอีกเช่นกันนะครับเหลือแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับหากต้องการซื้อพวกอาหารทะเลนะครับขอให้รีบมาแต่เช้าเลยนะครับ
ครับวันนี้จะมาเป็นชาวประมงที่จอมเทียนหนึ่งวันนะครับ
ถ้าถามว่าจะ มาเดี๋ยวหาข้าวกินแม่จะเอาไง
มาช่วยพี่เขาเลาะ
โอ้โห แค่นกกินมากกูบอกเออที่บ้านมีข้าวแดกอะไรเหรอ
ตาข่ายนะครับนี่นะ มีปูมีปลา
กูก็โมโหกูนะกูเลยที่บ้านไม่มีข้าวแดกอะไรไง
มีหอยติดมาด้วย อันนี้ไปลงมาที่ไหนครับเนี่ย
โมโหกูเว้ย พี่อ่ะ แม่มาอยู่กันอยู่
ไกลไหมฮะ อ๋อ นี่นะครับ นี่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  อันนี้ อันนี้ขายหรืออะไรเนี่ย ทิ้งเหรอ แมงดาก็ทิ้งเหรอ
ถ้ามันไม่หลับ
อ๋อ ไม่มีไข่
อ๋อไม่มันไม่มีขาย
จับจับได้ไหมมันมีพิษไหม
ข้าวอ่ะกูจะต้องกูจะต้องหิ้วท้อง
หางเหรอ จับหางเหรอ
ก่อนอ่ะ
อุ้ย
แม่งไม่แดกเออแม่งไม่
จับหางเงี้ยเหรอ นี่นะ นี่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 
อืม
ปล่อย ปล่อยเลยใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ
โอเค มาปล่อยเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เขาทิ้งนะฮะไปตามมา
ขอบคุณมากเลยครับ <laughs>
อ่าเดี๋ยวปล่อยกระเบนนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่กระเบนแมงดาทะเล
เฮ้ย มึงได้เลย
โอเค
ปล่อยพวกเราสักที
ไปไป นี่สัตว์โบราณนะครับผม ไป บ๊ายบาย
พูดเหี้ยพูดแล้วเสียงเบาใช่ พูดดัง
การลากเรือของชาวประมงนะครับ นี่มีมีลอก ไปที่เป็นเครื่องยนต์ลากขึ้นมานะอันนี้เพิ่งเข้ามาจากทะเลเมื่อกี้นี่เองนะครับ